ผมจะเปิดเผยแฟ้มลับครับในการพบปะผู้คนในเวลาที่คุณเข้าสังคมหรือทำงานร่วมกับใครก็ตาม คุณจะวางตัวเองยังไงให้เป็นคนที่น่าคบหาเป็นผู้มีอิทธิพล ใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้รู้จักคุณ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับแฟ้มลับข้อที่1เวลาที่คุณไปเข้าสังคมที่ไหนกับใครก็ตามหนึ่งในเทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นคนน่าคบหามากขึ้นคือการแบ่งปัน connection โดยไม่หวงแหนครับ สมมติว่าคุณรู้จักหลายๆคนนะที่มีเคมีเข้ากันได้ คุณสามารถแนะนำทั้งสองคนให้รู้จักกันได้นะครับแนะนำว่าพวกเขามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความชอบความถนัดหรือความสนใจที่มันตรงกันบรรยากาศในการพูดคุยทำความรู้จักมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าจะต้องคุยเรื่องอะไรจากนั้นก็ปล่อยให้ทั้งสองคนได้จัดการกันเอาเองว่าจะสานสัมพันธ์กันยังไงต่อไป ยิ่งถ้าเกิดว่า connection ที่คุณนำเสนอหมายถึงเส้นสายที่คุณมอบให้มีคุณภาพนะครับแล้วถ้าทั้งสองฝ่ายสร้างความสัมพันธ์กันจนไปต่อยอดอะไรได้หลายอย่างมันจะย้อนกลับคืนมาหาคุณ2เท่าครับ ไม่วันใดวันหนึ่งทั้งสองคนครับเขาอาจจะแนะนำคนที่เป็นค่าเฉลี่ยของเขาอะค่าเฉลี่ย5คนที่เป็นคนมีคุณภาพรอบๆตัวเขาอะให้กับเรารู้จักแล้วมันอาจจะต่อยอดโอกาสดีๆการงานดีๆให้กับคุณอีกเยอะแยะมากเลยครับ แฟ้มลับข้อที่2เมื่อคุณต้องการปลีกตัว คุณสามารถเอาเทคนิคเดิมเนี่ยมาขยี้ใช้งานต่อได้ครับหลังจากราวๆสัก10นาทีคุณก็ควรจะเริ่มพูดคุยกับคนอื่นต่อๆไปได้แล้วใช่ไหมครับวิธีที่ดีที่สุดในการขอตัวไปคุยกับคนอื่นคือการแนะนำคู่สนทนาให้คุยกับใครสักคนในห้อง เมื่อเขาได้คุยกับคนอื่นคุณก็สามารถไปคุยกับคนอื่นต่อได้และถ้าเขาได้พบว่าคนที่คุณแนะนำให้เขารู้จักเป็นคนที่น่าสนใจนะเขาก็จะจดจำว่าคุณได้ช่วยเหลือให้เขารู้จักคนนั้น แฟ้มลับข้อที่3จะทำให้คุณเป็นคนสำคัญในขณะเข้าสังคมหรือพบปะผู้คนใหม่ๆจำไว้นะครับว่าถ้าสิ่งแรกที่คนคนหนึ่งเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณมันคือการถูกแนะนำให้รู้จักคุณไม่ว่าจะจากเพื่อนร่วมงานของเขาหรือจากคนที่เขาสนิทก็ตามว่าคุณน่ะคือผู้เชี่ยวชาญ เขาก็จะเข้าใจว่าคุณเป็นสิ่งนั้นจริงๆแต่ถ้าไม่มีใครแนะนำคุณให้เขารู้จักทันทีที่เขาพบคุณเขาจะคาดเดาตัวตนแล้วก็จะประเมินตามสัญชาตญาณของเขาเองดูว่าคุณสะอาดเรียบร้อยหรือว่าดูโกโลโกโสคุณดูเป็นคนสำคัญหรือเป็นคนไม่สำคัญ คุณดูเป็นคนมีความสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้หรือไม่ได้ทำไมเราต้องให้เพื่อนสนิทของเขาแนะนำครับมันมีเหตุผลที่น่าฟังก็คือเมื่อใดที่เราได้รับข้อมูลข่าวสาร สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการพิจารณาแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นครับสมมตินะถ้าผมบอกคุณว่าผมคือผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาตัวเองครับ ถ้าเรายังไม่เคยเจอกันเลยหรือคุณไม่เคยฟังช่องนี้ คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ถูกปะ แต่ถ้ามีใครสักคนนะครับมาบอกเรื่องเดียวกันนี้กับคุณเมื่อได้พบกัน คุณก็มักจะเชื่อว่าผมอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆและถ้าคนที่บอกคุณคือคนที่คุณไว้วางใจเป็น1ใน5คนที่เป็นค่าเฉลี่ยรอบตัวของคุณนะ ก็ยิ่งทำให้คุณแทบไม่ต้องหาหลักฐานยืนยันอะไรเพิ่มเติม ฉะนั้นหนทางหนึ่งที่จะเพิ่มความสำคัญในตัวคุณหรือเพิ่มระดับอิทธิพลก็คือการให้คนอื่นสักคนที่มีอิทธิพลมาพูดแทนตัวคุณครับ แฟ้มลับข้อที่ 4 สิ่งนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยนึกถึง มันคือการลงทุนกับสายสัมพันธ์ครับ เวลาที่คุณพัฒนาตัวเองมาจนกลายเป็นคนเก่งในระดับหนึ่งแล้วอะ สิ่งที่เราไม่ควรลืมคือการไปทำความรู้จักกับคนที่อ่อนวัยกว่าหรือคนที่เป็นรุ่นน้องนั่นเองคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆพวกเขาอาจจะไม่ใช่อาวุโสก็จริงหรืออาจจะไม่ได้มีความชำนาญมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้น่าสนใจหรือไม่มีค่าสำหรับคุณนะ คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอนาคตของเขาหรืออาชีพของเขาอะจะก้าวหน้าไปแบบไหนบ้างถ้าคุณมีความกระตือรือร้นสนใจคนที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นอาชีพของตัวเองให้ความสนใจให้ความสำคัญให้การช่วยเหลือเขาอะวันหนึ่งในอนาคตเขาอาจจะกลายเป็นที่พึ่งของคุณก็ได้ครับ ฉะนั้นเมื่อคุณเติบโตอย่าคบหาแต่คนที่เก่งกว่าหรือเก่งเท่าคุณอย่างเดียว ทำความรู้จักกับรุ่นน้องหรือคนที่เริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวบ้างครับเพราะยังไงนะสักวันหนึ่งเขาก็จะต้องเก่งแซงเราในเรื่องที่เขาถนัดแต่เราไม่ถนัดแน่นอน ถ้าคุณเคยรู้จักหรือเคยช่วยเหลือเขามาก่อนวันหนึ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือบ้าง การมีรุ่นน้องไว้อะมันทำให้เราคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นไม่ตั้งกำแพงใส่กันมากมาย แฟ้มลับข้อที่ 5 ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดในเรื่องนี้ครับคือเวลาที่คุณคุยกับใครมาได้สักระยะหนึ่งให้คุณสังเกตภาษากายของคนฟังครับ ว่าเขาอยากจะกลับบ้านหรืออยากจะอยู่ต่อหรือบางทีเขาต้องไปทำภารกิจที่ไหนสักที่หรือเปล่าโอเคแหละถ้าอีกฝ่ายเริ่มมองนาฬิกาข้อมือหรือเก็บเอกสารบนโต๊ะ สัญญาณแบบนี้ใครๆก็ดูออกใช่ไหมครับว่าอยากจะกลับแล้วแต่ในความเป็นจริงคนที่แสดงท่าทางชัดเจนแบบนี้มันมีน้อยมากครับ แล้วคุณจะสังเกตจากตรงไหนดีให้ดูที่ปลายเท้าครับ ถ้าปลายเท้าหรือลำตัวของเขาเริ่มบิดเอียงหันไปทางประตูทางออก นั่นก็เป็นไปได้ว่ามันเป็นสัญญาณว่าเขาอยากกลับแล้ว แต่จริงๆถ้าอยู่บนโต๊ะแล้วไม่สะดวกดูปลายเท้านะให้คุณดูลำตัวก็ได้ แรกๆเขาจะเริ่มเอียงไปหาทางออก คือถ้ามันไม่มีประตูทางออกมันเป็นที่โล่งๆ จากที่เขาเริ่มหันหน้าหาคุณเขาจะเริ่มบิดหันหน้าไปทางอื่นเล็กน้อยครับ เรื่องนี้มันถึงกับมีงานวิจัยรองรับเลยนะคุณเป็นของเจล็อกการ์ดมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาทำการวิจัยคนอายุระหว่าง 20-55 ปีจำนวน 185 คนครับพบว่าคนที่อยากจะกลับเนี่ยมักจะถ่ายน้ำหนักไปมาบ่อยๆก้นจะอยู่ไม่ติดที่ร่างกายจะเริ่มขยับและถ่ายน้ำหนักซ้ายขวาไปมา ดังนั้นถ้าคุณขอเวลาเขาสัก30นาทีแต่เขาอยู่ไม่ถึง เราก็อาจจะต้องให้เสร็จก่อนตรงนั้นเขาอาจจะมีภารกิจอย่างอื่น คือถ้าคุณไม่ได้จบบทสนทนามันมีโอกาสสูงมากเลยที่ครั้งต่อไปเขาจะไม่อยากคุยกับคุณอีก เราต้องรู้จักสังเกตภาษากายนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะเกรงใจไม่กล้าพูดขัดคออะไรเงี้ย แฟ้มลับข้อที่6ผมชอบมากเลยนะข้อนี้เจอมากับตัวบ่อยๆแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเคยทำแน่นอนเวลาที่คุณอยู่ต่อหน้าใครก็ตามนะให้จำไว้เลย มันจะมีภาษากายหนึ่งที่คนเรามักจะแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือการกอดอกและนั่งไขว่ห้าง คนส่วนใหญ่อาจจะเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า ภาษากายแบบนี้มันแสดงความหมายได้หลายแบบ เช่น เอ้ย ฉันอาจจะไม่ได้เปิดใจรับคุณนะ ฉันไม่อยากจะคบหากับคุณ เป็นภาษากายเหมือนว่าเขากำลังปิดกั้นอะไรบางอย่างไม่เปิดใจให้กับเรา จะยังไงก็ตามเวลาที่คุณไปเข้าสังคมแล้วต้องไปเจอใครอย่าเผลอกอดอกหรือนั่งไขว่ห้างนะครับ เพราะมันเป็นการสื่อความหมายว่าเรากำลังสร้างกำแพงปิดกั้นคนอื่นอยู่ ทั้งๆที่ความจริงคุณอาจจะแค่หนาวอย่างเงี้ย เรื่องนี้มีผลการทดลองด้วยนะครับ จากคุณแซนด้าสมิธฮานิน จากมหาวิทยาลัยอินเดียนา พวกเขาได้เตรียมภาพคนขณะกอดอกแล้วก็ไม่ได้กอดอกนำนักศึกษาจำนวน 40 คนเนี่ยมาดู ผลปรากฏว่านักศึกษาที่ได้ดูภาพคนกอดอก มีแนวโน้มมองบุคคลนั้นในแง่ลบ บางคนบอกฉันคิดว่าเขาเป็นคนเย็นชา หรือฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่เฉยชาต่อคนรอบข้าง รวมถึงคนที่นั่งไขว่ห้างด้วยนะครับ นักศึกษาก็มองคนเหล่านี้ในแง่ลบเช่นกัน ดังนั้นเวลาที่คุณไปเข้าคอร์สเรียนสัมมนาที่ไหนก็ตาม แล้ววิทยากรขึ้นบรรยาย อย่าเผลอไปนั่งกอดอกนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราปิดใจไม่ได้อยากจะฟังเขา หรือเราอาจจะกลายเป็นคนที่ดูมีอีโก้เป็นคนที่น้ำเต็มแก้วอะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้น และไม่ใช่แค่นี้นะครับ หากในอนาคตสักวันหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณต้องขึ้นไปเป็นเจ้านายหัวหน้าใครก็ตาม อย่ายืนพูดกอดอกกับลูกน้อง เพราะมันอาจจะเป็นการสื่อว่าผมไม่ได้เปิดใจรับความคิดเห็นของคุณนะ แม้คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ตาม การกอดอกเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นมันอาจจะทำให้หลายๆคนไม่สบายใจ แฟ้มลับข้อที่ 7 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะต้องไปทำงานกับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ ถ้าไม่สามารถทำให้ผู้ใหญ่เชื่อในตัวคุณได้ แสดงว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติแล้วครับ เช่นที่พบบ่อยๆเลยคือ คุณอาจจะมีภาพลักษณ์ที่เด็กเกินไป อย่างน้องคนหนึ่งก็ต้องไปทำงานกับคนที่โตกว่าเขาหลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะโตด้วยอายุประสบการณ์หรือความคิด แล้วน้องค่อนข้างจะอายุน้อย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาเขาสื่อสารหรือพูดคุยกับรุ่นพี่เนี่ย เขาจะพูดเร็วทำเร็ว แล้วความเร็วมันจะมาพร้อมกับความลนลาน จะทำให้ภาพลักษณ์เราดูกระสับกระส่าย ทำให้ไม่สามารถควบคุมคนที่เป็นผู้ใหญ่ได้ แล้วเขาก็จะมองว่าเราเป็นเด็ก ทีนี้แล้วคุณ เวลาคุณคิดไอเดียอะไร นำเสนอไอเดียอะไร เราอาจจะถูกตัดสินล่วงหน้าก่อนว่า เอ๊ะ มันเป็นความคิดของเด็กน้อย ฉะนั้นนะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตของเรามันมีโอกาสอยู่แล้วล่ะ ที่เราจะได้ทำงานกับคนที่โตกว่าเรา มีวุฒิภาวะมากกว่าเรา สิ่งนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูมีบารมีขึ้นมาได้ คือคุณจะต้องทำอะไรช้าๆ แต่ไม่ยืดยาดนะครับ วิธีการง่ายๆครับ คุณลองเริ่มสังเกตคนที่มีอายุ เขามักจะทำอะไรช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือจังหวะในการโต้ตอบ อย่างเวลาที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ผู้ใหญ่ที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์สูงๆ เขาจะไม่แบบรีบเถียงนะครับ แต่เขาจะนิ่งฟังเพื่อรับข้อมูลหรือรับความคิดให้มากที่สุด แล้วค่อยโต้ตอบกลับไปอย่างฉลาด แล้วคุณลองมาดูเด็กๆ เวลาที่เด็กๆมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอะ เด็กๆจะแย่งกันพูดนะ เถียงไปเถียงมา จะไม่ได้หยุดจังหวะให้มันช้าลงแล้วค่อยพูด ถูกปะ แต่คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เขาจะค่อยๆพูด ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำอย่างใจเย็นมีสติ คนที่ทำแบบนี้ได้คือคนที่รู้จักควบคุมตัวเอง เริ่มต้นง่ายๆจากการพูดก่อนก็ได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเริ่มต้นพูดหลายคนมักจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังพูดเร็วหรือพูดช้าอยู่ มันไม่ใช่แค่การได้ยินว่าคุณพูดอะไรออกไป แต่มันคือการได้ยินว่าคุณใช้วิธีไหนในการพูดอยู่ พอคุณควบคุมจังหวะในการพูดได้ คุณจะรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยเราควรช้าๆผ่อนลงหน่อย เพื่อให้คนเห็นความสำคัญ แล้วคุณจะรู้อีกว่าเฮ้ยจังหวะไหนควรหยุด เพื่อให้คนอื่นได้คิดตามทัน คือแค่คุณปรับเปลี่ยนความเร็วในการแสดงอากัปกิริยาต่างๆเนี่ย มันก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ในสายตาของผู้อื่นได้ครับ ทั้งหมดนี้ฟังเป็นความรู้เอาไว้ประดับสมองประดับบารมีให้ตัวเองอะอย่าไปจริงจังหรือซีเรียสว่าจะต้องเอาไปใช้ทุกอย่างทุกข้อ เพราะว่าเทคนิคต่างๆนะครับผมก็รวบรวมมาจากหนังสือหลายๆเล่มที่มันตรงกับประสบการณ์ของเรา และบางเรื่องเราก็มาจากประสบการณ์ตรง มันไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้ผลกับคนทุกคน แค่คุณต้องเลือกที่มันเหมาะกับตัวเอง เอาเป็นว่าใครที่ใช้ข้อไหนเราได้ผลนะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันบ้างใต้คอมเมนต์ครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่หรือเข้ามาฟังนานแล้ว ช่องนี้เป็นพื้นที่ของคนที่ชอบพัฒนาตัวเองครับ ในครั้งหน้าหรือครั้งต่อๆไปคุณอยากจะฟังเรื่องอะไรช่วยกระดมความคิดเห็นนะครับใต้คอมเมนต์ เอาเฉพาะในหมวดการพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน ความสัมพันธ์หรือสุขภาพจิตสุขภาพใจ หรือความรู้แนวคิดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ soft skill ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตามอ่านทุกคนเลย แล้วพบเจอกันใหม่กับผม I Feel Amazing Storytelling